เดี๋ยววันนี้เรามาลองเปิดกล่อง skin กันดูนะครับว่าเราจะได้ skin อะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมฟาร์ม Ancient เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ่อ Lunar Trade นะครับ แต่ว่ามันไม่ออกมาสักที ตอนนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะไปตามหาสมบัติอีกนะครับ ไปดูมาใหม่เขาบอกว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ อื้อหือ ออกยากมาก แล้วก็นี่เลยนะครับ สิ่งใหม่ของเราก็คือ skin เบ็ดนั่นเอง น่าจะไม่ได้ช่วยอะไรนะ แค่สวยงาม แต่ว่ามันคืออะไรบ้าง อันนี้น่าจะเบ็ดเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เขาไม่ได้บอกเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น Trident ครับ กล่องตรงกลางนี่ไม่น่ามีอะไรนะ แล้วกล่องแรกล่ะ กล่องแรกจะเป็นพวกเบ็ดเริ่มต้นครับ แล้วกล่องสุดท้ายจะเป็น น่าจะมีอันนี้นะ Rod of the Depth นะครับ น่าจะมีไอตัวนี้แหละที่ผมใส่อยู่ มันจะเป็นม้วนๆใช่ไหม มันจะเป็นม้วนๆ ซึ่งมีหรือเปล่า น่าจะอันนี้นะ Abyssal Trench Keeper นะครับ โอกาส เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Legendary นะครับ สีทอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่รู้ว่าถ้าเรายังไม่มีเบ็ดเนี่ย ถ้าเราได้ skin มาแล้วมันยัง แล้วเราได้เบ็ดตามมาเนี่ย มันจะยังได้อยู่ไหมนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับ เขาเหมือนจะปรับราคาให้ลงครึ่งหนึ่งละ เป็นแสนเจ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดสักสิบกล่องแล้วกันนะ อ่ะ อ๋อ ต้องซื้อมาก่อนใช่ไหม โอเค สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบกล่องนะครับ แล้วเบ็ดก็จะอยู่ตรงนี้ อู้ กล่องเบ็ดค่อนข้างที่จะแบบสวยงามกันเลยทีเดียว อ่ะ ลองไปเปิดดูครับ เดี๋ยวขอเอามาไว้ที่ตรงนี้เลขห้าแล้วกันนะ อ่ะ กดสปินไปครับ เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้แหละนะครับ เพราะว่ามีนิดเดียวด้วย ไป อันแรกครับ โอ้โห Riptide Rod ครับ skin Tempest Riptide Rod นี่เรามีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เบ็ดผมน้อยมากนะ เดี๋ยวรอดูอันอื่นแล้วกันนะครับ อันที่สองครับ มาไหม อะไรเอ่ย The Lost Rod ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่มีนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไป ไปก่อน โอ้ Voyager Rod ครับ เหมือนจะไม่มีเหมือนกันนะอันนี้ ทำไมผมมีเบ็ดน้อยจังอะ ไม่มีจริงด้วย ผมมีแต่เบ็ดอะไรก็ไม่รู้ มีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เบ็ดของผม น้อยมากนะ แต่เรายังได้ไม่ซ้ำเลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อไปก็ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ โอ้ Luna Halo Celestial Rod ครับ อันนี้เหมือนจะมี เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีนะครับ โอเค <laughs> โอเค ต่อไป อ้าว ทำไมบวกเงินน่ะ บวกเงินมาอย่างนี้แสดงว่าซ้ำดิ ซ้ำใช่ไหม นั่นไง ว่าละ ได้ซ้ำฮะ อ่า มันสปอยเราอะ บวกเงินคือซ้ำนะครับ โอเค ขอ ขอสีน้ำเงิน ขอสีน้ำเงิน เฮ้ย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม หรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละ ยี่สิบ บาทได้เลย อันนี้ไม่บวกเงิน รอบนี้ไม่บวกเงินครับ น่าจะไม่ซ้ำแล้ว เป็น Dark Monarch Rod of the The Eternal King ครับ อ๋อ เบ็ดหกร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ต้องใช้เมไอ้ Luna Trade เหมือนเดิมนะครับ ใช้ทั้งสองอันเลย หกร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ คือยังไม่มีเลยนะครับสักอันหนึ่ง นึกว่าจะหาง่าย สรุปหายากซะงั้น อ๋อ รอบนี้บวกเงินครับ อ่า ซ้ำ ไป บวกเงินอีกแล้ว โอ้โห ทำไมมันแบบว่าตัดความหวังเราอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เลยมานิดเดียวเอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ไหมเนี่ย บวกเงินมาอีกแล้วครับ น่าจะหมดสิทธิ์แล้ว ไป ไปอีกสิบกล่องแล้วกันนะ เราเปิดไปสามล้านกว่าแล้วนะครับ <laughs> ลองดูอีกสิบกล่องครับ หมวกเงินมาอีกแล้ว โอ้โห แบบนี้ก็เจ๊งเลย ขอคืนสักครึ่งหนึ่งได้ไหม โอ้โห วงเงินอีกแล้ว ซ้ำครับ ไปรัวๆเลย ก็บวกเงินแบบนี้ก็รู้เรื่องเลยนะครับ บวกเงิน อือหือ มาแต่สีขาว เทมเพส ไป บวกเงินอีกแล้วครับ โอกาสยากมากเลย แต่ถ้าไม่ได้ skin ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มีผลต่อการเล่นนะ เป็นความสวยงามเฉยๆ แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับ <laughs> ถ้าได้ก็จะยิ่งดีมาก โอ้โห ตอนนี้บวกเงินรัวๆ เพราะว่าซ้ำนะครับ กล่องสุดท้ายแล้วครับ ไป ซ้ำอีกแล้วครับ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย อ๋อ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน คือเราต้องหาเงินมาเปิดกล่อง แล้วก็ได้เงินคืน ไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย เข้าใจทำนะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอไปหา Luna Trade จากกล่องสมบัติก่อน ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวมาคราฟเบ็ดกัน บ๊ายบายครับ